It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซชาแนล นะคะ ก็อยู่กับหน้าเกม Wild Bandito นะคะ ก็รอบนี้คือมาปั่นในช่วง bonus time เลยนะคะทุกคน ก็ห่างหายจากเกมนี้ไปหลายวันกับช่องนี้ด้วยนะ ก็เลยมาจัดมันสักหน่อยละกัน ก็ไม่รู้ว่า bonus time รอบนี้คือ เป็นขนาดไหนนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ ทุน 1,000 เลย ก็คือไม่ได้จัดเกมนี้มานานพอสมควรเลยเนาะได้กลับมาจองเลยทุกคน แต่มาจองแล้วก็คือเพิ่งได้จัดไปนะคะ ก็เลยคิดถึงไอ้หน้าผีนี้อ่ะทุกคนก็เลยจัดมันสักหน่อยละกัน ก็คือเหมือนเดิมค่ะทุกคน เราขอปั่นแบบไม่มี auto ไม่มีเทอร์โบแล้วก็ auto นะคะ ขอปั่นไปก่อนเลย แล้วก็ใช้ไปเป็น bet 10นะคะ คือเริ่มแรกก็คือ bet ต่ำๆไว้ก่อนเลย แล้วก็ไล่ bet ต่อเลยนะคะ เป็น bet 20นะคะ ก็ขอหมุนไปเรื่อยๆเลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเปิดเทอร์โบแล้วก็ auto เหมือนเดิมเลย ก็รอบนี้คือเรามาปั่นในช่วง bonus time นะคะ ก็คือแบบ คิดถึงแล้วทุกคน แล้วก็มันมีในช่วง bonus time พอดีเลย ก็ bonus time เราก็คือ 70-80 อีกแล้วทุกคน ที่แบบมันต้องได้แล้วก็มันไม่เสียทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าจัดสักหน่อยละกัน มาจองก็คือเพิ่งจัดไป แล้วก็สำหรับใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็คือเม้นแรกใต้คลิป โอ้โห คือนี่เราดูรู้เลยว่ามันต้องไม่เข้าแน่ เราก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นทุกคน คือมันจะเข้าก็ต่อเมื่อแบบเนี้ย โอ้โห เหมือนมีลุ้นอ่ะทุกคน เหมือนมันกำลังจ่ายแล้วก็ combo ทุกคน แล้วมันมา2ตัวแล้วใช่ไหม นั่นแหละมีลุ้นที่แบบมันจะจ่ายให้เรา โอเคไป เปิดเทอร์โบแล้วก็ auto ทุกคน แล้วรู้สึกว่ามันจะจ่ายง่าย เอ้ย มันจะเข้าฟรีในฟรีมาก เอ้ย free spin ง่ายมากทุกคน อันนี้สำหรับตัวเราเลยนะ เรารู้สึกว่าพอเปิด auto แล้วก็เทอร์โบอ่ะ มันมีสิทธิ์ที่ค่อนข้างที่จะจ่ายมาประมาณ 50-60% เลยนะ ที่ free spin จะเข้ามา แต่ตอนนี้คือปั่นมาสักพักแล้วก็ทุนเราเริ่มหมดแล้วทุกคน แล้วมันยังไม่จ่ายเลยนะ แล้วก็แบบเราแบบติดลมจริงๆทุกคน คือหยุดไม่ได้เลยนะ ดู หยุดไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห แล้วก็ทุนจะหมดแล้วด้วย เอาไงดีทุกคน คือปั่นไม่ทันอะไรเลยอ่ะ แต่ก็ไม่ท้อแท้ทุกคนแล้วเราไปเปิดเบ็ดอีก30เลยจ้ะอีดอกมันน่ามาก เอาเต็มแผงฟื้นคืนชีพมาโอ้โหสวยมากอีดอกโอ้ยทุกคนตอนนี้ขึ้นมาหลักพันแล้วนะ เอามันก้อนโตเลยจ้ะ 1,000 นะคะทุกคนคือเมื่อกี้เหลือ200เหลือ200แล้วก็มันก็ขึ้นมาเลยจ้ะไปสัก30รอบแล้วกันคือมันต้องเข้าบ้างแหละ free spin อ่ะเพราะเราเปิดเทอร์โบแล้วก็ auto แล้ว เพราะว่าเปิดแล้วรู้สึกว่ามันเข้าง่ายมากทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่เข้าเลยจ้ะอีดอก ไม่เข้าเลยอุ้ยลุ้นอยู่นะเนี่ยลุ้นแบบนี้ทุกคน โป๊ะเชะทุกคนเบส30เรานะจ๊ะ ก็เริ่มไปเลยสิจ๊ะ แต่ก็คือเข้าง่ายอ่ะเอ้ยไม่ได้เข้าง่ายหรอกทุกคนแต่ก็คือไม่รู้ว่ามันจะจ่ายมาหรือเปล่านะคะ ก็ยังฟรีในฟรีมาเฮ้ยมา ฟรีในฟรี ก็ไม่มาจ้ะ อุ้ยตัววายสวยอยู่นะเอา โอ้โหดอก อีดอกจ่ายน้อยมาก เอาไงกันดีล่ะ โอ้ทุกคนเอ้ยตัววายสวยอยู่นะนั่นแหละเลข10 10 10 7นั่นแหละอุ้ยโอ้โหตัววายเต็มแผงแต่ว่าจ่ายน้อยมาก ทุกคนตัววายอ่ะสวยแล้วนะแต่ว่ามันมาเรียงเลยอ่ะทุกคนถ้ามันมาเป็นแบบแนวนอนอ่ะคือปังแน่นอนแต่นี่มันมาแบบเป็นแถว โอ้เสียดายมาก แต่ว่าทุกคนคือเบส30ตอนนี้จ่ายมาแค่700เองนะ อะไรจะขนาดนั้น หรือว่าตัวคูณน้อยหรือว่ายังไงหรือว่ารายจ่ายน้อย ทุกคน เอา นี่เบส30นะโว้ยทำไมจ่ายมาแบบเหมือนยังกักไว้อยู่อ่ะ โอเคมารอบสุดท้ายจ้ะ สวยมาก สวยมากแต่ว่าจ่ายน้อยมาก โอ้ทุกคนเบส30เรานะคะจ่ายมาแค่1,700ป่ะ จ่าย1,600ทุกคนคือจ่ายมาเหมือนเบส10เบส20เลยนะ เอาไงขอเบส50ว่าเบส20ดีทุกคน ไปเบส20สัก30รอบแล้วกัน ไหนๆจะหมดแล้วเนาะก็ให้มันหมดไปเลยแล้วกัน โอ้ยดอก เอาไงดีทุกคนนี่ขนาดเบส30แล้วมันไม่จ่ายมาเลยนะแล้วก็อะไรเขาเรียก แล้วก็เราปั่นมาสักพักแล้วคือปกติคือปั่นแล้วแบบมันก็ปังปุริเยเลยนะเกมนี้คือเราเล่นแล้วไม่เคยผิดหวังเลยนะแต่รอบนี้คือเริ่มรู้สึกว่าแห้วๆอยู่ เริ่มแบบกลิ่นเกลือโรยมาเลยอ่ะทุกคน เอ้ย ก็ทุนมา1,000แล้วเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มา2,000ก็ไม่ได้ว่ากำไรเยอะมากเลยทุกคน ไม่ได้แบบว้าวเลยอะ แต่ก็ยังดีกว่าเสียนะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันแห้งๆ มันเริ่มแห้งๆแล้วอะ แต่ก็ bonus time รอบนี้ก็อย่างที่บอกทุกคนมันได้ 70-80% บางครั้งมันก็ไม่ได้ได้เลยทุกคน แล้วก็มันดีก็คือแบบ มันไม่แบบอะไรเขาเรียก มันไม่แบบกินทุนแล้วก็กำไรเราอะทุกคน เหมือนเรารู้ตัวแล้วก็แบบ save ไว้ได้อะ อันนี้ก็เหมือนกันทุกคน แล้วก็คือจะ save ไว้เหมือนกันเลยทุกคน แล้วคือแบบไม่ปั่นแล้วอะ ไม่ปั่นเยอะทุกคน คือแบบเราจะ save ทุนเราไว้ได้ แล้วก็กำไรก็ได้นิดนึง แล้วก็เพื่อต่อยอดรอบต่อไปนะคะทุกคน ยังไงก็คือเราก็ต้องกลับมาแก้แค้นมันอีกนะคะ ก็ถือว่ารอบนี้ไม่ได้ว่าแห้วเกินทุกคน ก็ยังดีกว่าเสียนะคะ ก็โอเค ก็รอบหน้าต้องจัดมันอีกแหละ ต้องจัดเลยทุกคน โอเคสำหรับใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็กลุ่มพูดคุยแล้วก็กลุ่มแลกเทคนิคนะคะ ก็เม้นแลกใต้คลิปเลยนะคะ ก็ ปั่นไปอีกนิดนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะหยุดเลยนะคะ แล้วก็ หยุดเลยแล้วกัน <laughs> กลัวทุกคนแวงอะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสก็เหมือนเดิมเลยปักลิงก์ไว้แล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ